ครับท่านครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณปี้คันทรงเครือวงศ์นะครับครัวเรือนต้นแบบเป้าหมายเมื่อ 2555 นะครับ แล้วก็ ในปี 2556 ก็ได้เข้าร่วมโครงการแก้จนแบบบูรณาการนะครับ วงนะครับก็เป็นต้นแบบของปีนี้นะครับ ว่าเพิ่นได้พยายามที่จะ พัฒนา ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ยกระดับอาชีพของตัวเองนะครับ จนณวันนี้นี่ พ้นขีดความยากจนแล้วครับ ผมว่า เราไปฟังจากคุณรัชนีบุญเรืองนะครับ ผู้นำอชของเรานะครับที่ได้เข้าไปติดตามเยี่ยมเยียนได้อู้ทางอู้ฟังว่าคุณพี่คันสงเปิ้น มีข้อดีจะได้ครับ
เจ้าก็ขอสวัสดีท่านหัวหน้ายุทธภูมิน้ำวงนะเจ้า เจ้าราชนีขอสุมาแสงสีจันทร์เจ้าจากอำเภอภูกำยาวนะเจ้าเป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะเจ้าซึ่งครัวเรือน โต๊ะเกณฑ์นะเจ้าก็คือนายคันทรงนะเจ้าคันทรงเครือยศจากบ้านสันต้นแหนหมู่ที่9นะเจ้าครั้งแรกที่ได้เข้าไปสำรวจนะเจ้าสภาพแวดล้อมในบ้านหรือว่าความเป็นอยู่นะเจ้าโต๊ะเกณฑ์เจ้าปทเป็นครอบครัวเรือนที่ยากจนนะเจ้าอยู่คนเดียวนะเจ้าแต่ซึ่งตามที่เขาดูแล้วเขาดูว่าเปิ้นนี่เป็นคนขยันเจ้าเป็นคนขยันในการทำงานการต่อสู้ชีวิตถึงแม้จะพิการนะเจ้านะก็ได้เข้าไปช่วยเหลือพร้อมกับพัฒนากรและก็เจ้าหน้าที่ของอำเภอภูกำพัฒนาชุมชนในอำเภอภูกำยาวนะเจ้าได้เข้าไปสำรวจนะเจ้าเข้าไปสำรวจยกระดับความยากจนเฮือนะเจ้าโดยการนำ พันธุ์ปลาดุกแล้วก็จิ้งหรีดไปฮื้อเลี้ยงนะเจ้าแล้วก็ในสภาพแวดล้อมในครัวเรือนนะเจ้าเปิ้นก็ขยันนะเจ้าได้ฮื้อพันธุ์ผักของเปิ้นไปเปิ้นได้พัฒนา ยกระดับคุณภาพชีวิตของเปิ้นขึ้นมาเองนะเจ้าโดยการตีเขาเอาป่าไปฮื้อแต่การตีเขาเอาป่าไปฮื้อเนี่ยเขาได้ติดตามโดยการซื้ออาหารฮื้อเลยนะเจ้าติดตามซื้ออาหารฮื้อ ละเปิ้นได้ขายปลาของเปิ้นได้ไป 2-3 พันนะเจ้าขายปลาได้ไป 2-3 พันแถมบ่ป้อนะเจ้าเปิ้นเป็นคนขยันในการ เก็บ ของเก่านะเจ้าเก็บของเก่าโดยการปั่นจักรยานไล่ทางตามถนนเก็บของเก่าสภาพบ้านของเปิ้นเขาสามารถตรวจเยี่ยมได้ก็ชมได้นะเจ้าคือสามารถยกระดับครอบครัวของตัวเองขึ้นได้ถึงแม้จะพิการนะเจ้าณปัจจุบันนี่ยกระดับของตัวเองได้เจ้าซึ่งเขาได้เข้าไปสำรวจนี่จะมี คณะทำงานนะเจ้าก็มีสาธารณสุขกศนนะเจ้าแล้วก็ปกครองท้องถิ่นท้องที่นะเจ้าร่วมมือกันนะเจ้าเพื่อความช่วยเหลือนะเจ้าณปัจจุบันเนี่ย นะเจ้า คันทรงเจ้าเดี๋ยวขออู้กับคันทรงเจ้าขายปลาได้ต่อฮือก็ได้นักอยู่เนาะ
นัก
นักอยู่เนาะ แล้วก็ของเก่าในบ้านขายหรือยัง
เออ
ขายแล้วแหละเจ้าของเก่าในบ้านก็คือเนี่ยนะเจ้าสภาพความ ร่างกายของเปิ้นนะเจ้า ถึงแม้ว่าจะบ่สมบูรณ์อย่างคนปกติอย่างเฮาๆนะเจ้า แต่ก๋านสู้ชีวิตของเปิ้นสุดยอดเจ้า ฉะนั้นนี่โอกาสหน้าจะขอเชิญท่านหัวหน้ายุทธภูมิ นามวงศ์ ได้เข้าไปสำรวจความเป๋นอยู่ของเปิ้นครั้งนึ่ง ว่าความเป๋นอยู่ของเปิ้น ณ ปัจจุบันนี่เป๋นจาใด จากก๋านตี้เฮาเข้าไปครั้งแรก แล้วก็ครั้งแรกตี้เข้าไปกับปัจจุบันเนี่ย สภาพความเป๋นอยู่ก็ โอกาสหน้าอยากจะขอเชิญท่านหัวหน้ายุทธภูมิเข้าไปแหมครั้งนึ่งเจ้า ขอบคุณเจ้า
ครับ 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 วันนี้ก็เป๋นต้นแบบตี้ดีนะครับ ซึ่งถึงแม้จะพิการนะฮะ แต่ว่าก็สามารถต่อสู้ชีวิตด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ จากเดิมตี้รายได้ตกเกณฑ์นะครับ มีรายได้แค่ 12,500 ต่อปีนะฮะ แต่ ณ วันนี้นะครับ ครรทรงได้พยายามพัฒนาคุณภาพชีวิตของตัวเอง จนกระทั่งยกระดับตัวเอง พ้นขีดความยากจน ก็คือ ณ วันนี้มีรายได้ 32,000 บาทต่อคนต่อปี จากกิจกรรมหลายๆ กิจกรรมของเปิ้นนะครับ ขอบคุณครรทรงจะนักนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
กา
ยกมือไหว้ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณรัชนีนะครับ แสงสีจันทร์นะครับ
เจ้า ขอบคุณเจ้าหัวหน้า จะใดกะขอฝากตังสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตวยนะเจ้าว่า อาจจะมีอะหยังดีๆ เข้าไปจ้วยเหลือครัวเรือนนี่เนาะ เพราะว่าคือบ่อยาก คือ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็อยากจะหื้อเปิ้น ฐานะเปิ้นดีขึ้น ขยับขึ้นมาแหมน้อยนึ่งนะเจ้าเนาะ ฝากหัวหน้าตวยนะเจ้า
ครับ ขอบคุณครับ